อย่าพลาด เจ็ด เคล็ดลับดูแลหัวใจไม่เจ็บไม่ป่วยกันอีกเลย โรคหัวใจนะครับ เป็นโรคที่ การเสียชีวิตนะครับ อันดับต้นๆของโรคต่างๆนะครับผมจากสถิตินะครับ โรคหัวใจนะครับจะเป็นตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปครับ โดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิงครับผมนะครับ ทุกๆ เก้า นาทีนะครับ จากสถิติครับ จะมีคนเสียชีวิต เกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับผมดังนั้นนะครับ เราครับจึงจำเป็นต้องใส่ใจดูแลหัวใจของเราครับ วันนี้ก็ มีสาระดีๆแบบเจ๋งๆ คัดเนื้อหามาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคน หนึ่ง อย่าปล่อยตัวให้อ้วนครับ สำหรับสุขภาพหัวใจครับ การมีน้ำหนักตัวปกติ และก็การรักษาน้ำหนักตัวให้คงที่ครับ เป็นสิ่งที่สำคัญครับ การมีน้ำหนักตัวที่ปกติ ที่เราต้องควบคุมการทานอาหารครับ บางทีมันจะยาก แต่นะครับมันส่งผลดีต่อสุขภาพของเรามากครับ ซึ่งนะครับเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆนะครับ หากเรามีน้ำหนักตัวที่เกิน หรือว่าการมีน้ำหนักที่เยอะครับ หรือว่าอ้วนครับ จะนะครับส่งผลต่อสุขภาพหัวใจ ส่งผลกับร่างกายของเราทำให้เราเป็นโรคต่างๆได้ด้วยครับ รวมถึงความดันโลหิต แล้วก็มีระดับคอเลสเตอรอลที่สูงขึ้นครับ อย่างนั้นเราก็ต้องประมาณควบคุมน้ำหนักครับ อย่าให้อ้วนเกินครับผม สอง จัดการการทานอาหารไขมันที่ไม่ดีต่อสุขภาพครับ การบริโภคไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์ครับ การจำกัดการรับประทานไขมันจำพวกนี้ครับ จะช่วยให้เราสามารถควบคุมคอเลสเตอรอลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมได้ครับ เราสามารถเลือกรับประทาน ไขมันที่ดีที่มีประโยชน์ครับ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัวพวกไขมันทรานส์ เช่นได้แก่มาการีน เบคอน เนย และก็ครีมครับ แต่เราก็สามารถเลือกไขมันดีได้ก็จากอะโวคาโด หรือพวกถั่ว หรือพวกน้ำมันที่เป็นน้ำมันที่ ดีต่อสุขภาพ น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก หรือน้ำมันดอกทานตะวันนะครับ เราก็จะได้ไขมันที่ดีครับเพื่อนๆทุกคน สาม ทานผักผลไม้สดให้ได้ในทุกๆมื้ออาหารครับ ผักผลไม้สดนะครับ เต็มไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและกากใยครับ มันยังมี สารสำคัญต่างๆที่มากมายครับ ที่ช่วยให้หัวใจของเราแข็งแรง การรับประทานผักผลไม้ครับ และพืชตระกูลถั่วนะครับ ก็สามารถช่วยป้องกันโรคต่างๆ รวมทั้งโรคหัวใจครับ ลองพยายามครับ เอาผักผลไม้ครับผม คือเอามาทานให้ได้ ทุกๆมื้อครับจะดีต่อร่างกายดีต่อหัวใจของเราหรือว่าจะนำมาปั่นเป็นน้ำผักผลไม้ก็ได้เหมือนกันครับทุกๆคน สี่ครับลดการทานเกลือลงครับ การทานเกลือปริมาณมากนั้นทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ครับแม้ว่าจะมีเกลือในอาหารเกือบทุกชนิดครับแต่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบห้าของเกลือที่เราบริโภคนั้นมาจากอาหารแปรรูปครับเราควรลดปริมาณอาหารที่แปรรูปที่รับประทานเข้าไปครับก็เช่นไส้กรอกมาม่าขนมขบเคี้ยวต่างๆครับที่ล้วนแล้วครับ มีความเค็มอยู่ในของอาหารพวกนั้นครับเพื่อนๆทุกคน ห้า ลดความเครียดครับ ความเครียดทางอารมณ์ครับสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพหัวใจของเราครับถ้าเรามีความเครียดมันจะทำให้ความดันโลหิตของเราสูงขึ้นและส่งผลเสียต่อสุขภาพของหัวใจครับผมการจัดการความเครียดของเรานั้นเป็นเรื่องที่เราต้องเขาเรียกสำคัญต่อเรามากๆครับผมแล้วก็มีเทคนิคมากมายครับที่สามารถช่วยผ่อนคลายความเครียดของเราการฝึกหายใจการทำสมาธิหรือว่าการฟังเพลงการออกกำลังกายหรือว่าเลือกกิจกรรมต่างๆที่เหมาะสมกับเราได้ครับเพื่อนๆทุกคน หก ออกกำลังกายครับ กิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวและการออกกำลังกายเป็น ส่วนสำคัญของการดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาพที่ดีครับการออกกำลังกายยังเป็นเรื่องสำคัญในการรักษาสุขภาพของหัวใจด้วยครับการออกกำลังกายครับเป็นประจำนะครับสามารถช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆได้ด้วยรวมถึงโรคหัวใจด้วยครับดังนั้นครับผมให้เรานะครับมาออกกำลังกายทำกิจกรรมต่างๆเคลื่อนไหวครับให้ได้วันละสามสิบนาทีก็ถือว่าดีมากแล้วครับเพื่อนๆทุกคนหรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่งก็ออกกำลังกายให้ได้สักห้าครั้งก็ถือว่า ทำให้ร่างกายรวมถึงหัวใจเรามีสุขภาพดีด้วยครับเพื่อนๆ เจ็ด ขยับร่างกายเพิ่มอีกนิดครับ คือการทำอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเพิ่มการเคลื่อนไหวในแต่ละวันของเราให้มากขึ้นครับมีวิธีการทำก็หลากหลายครับเคลื่อนไหวได้น้อยได้มากก็คือทำตลอดทั้งวันครับโดยไม่ต้องพยายามให้เหนื่อยเลยมากสักเท่าไหร่ครับผมก็เช่น เดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์หรือว่าเดินไป ทานอาหารกลางวันโดยไม่ที่ไม่ต้องนั่งรถไปหรือว่าพยายาม นั่งทำงานแล้วก็ลุกขึ้นบริหารร่างกายต่างๆได้ครับก็จะทำให้เราเคลื่อนไหวได้เกือบ ทุกส่วนแล้วก็บริหารร่างกายไปด้วยครับเพื่อนๆทุกคน และครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงกับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน